สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้ เป็นคลิป จะมาเน้นย้ำนะฮะหวยรัฐบาล ใน ชุดที่ผมชอบนะฮะในชุดที่ผมชอบ นี่ก็คือหิ้งพระ นะฮะได้มาใหม่ หลายองค์นะฮะหลายองค์เพราะว่า สิ่งที่ผมใฝ่ฝันนะฮะมาตั้งแต่เด็กก็คือ อยากจะมีโต๊ะหมู่ สมัยเด็กๆนั้นผมไม่มีนะไม่มีฮะที่บ้านไม่มีโต๊ะหมู่เพราะบ้าน ก็ไม่ค่อยมีอันจะมีฮะหาเช้ากินค่ำ ตอนนี้ก็ได้มาหลายองค์นะฮะก็มีสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สาม เดี๋ยวทำห้องพระเสร็จก็จะจัดชุดนะเพราะว่า สิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามนั้น คงจะพร้อมแล้วล่ะเพราะว่าองค์ซ้ายมือฮะ องค์ซ้ายมือองค์เนี้ย นะ น่าจะเป็นสิงห์สองนะฮะเป็นพระพุทธรูปสิงห์สองที่อยู่บนฐาน ด้านล่างก็เป็น พระแม่ธรณีบีบมวยผมส่วนสิงห์สามอยู่ข้างบนนะยังไม่ได้จัดแล้วก็สิงห์หนึ่งก็อยู่นี่ด้านหน้าเลย ส่วนพระนอนนะพระนอนนะเดี๋ยวจะเอาลงมาไว้ อยู่ข้างหน้าเพื่อนนะเพราะเป็นวันเกิดของผม นะเป็นวันเกิดวันอังคาร เดี๋ยวจะเอาลงมา เดี๋ยวรอจัด ทำห้องพระเสร็จก่อน จะจะจัดที่ใหม่เอาไว้ที่สวยเลย เมื่อวันซืนก็ ไปงานปิดทองนะฮะ วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบหกไม่ได้ไปวันเปิดงานไปวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ พอดีไปก็ไปเจอพระอาจารย์เจ้าวาดพอดีก็เลยถามก็ว่า หนังสือพอไหมหนังสือที่เอาไปนะเล่มเล็กก็ประมาณสี่สิบกว่าเล่มเล่มใหญ่ก็ยี่สิบเล่ม อาจารย์ก็บอกหมดแล้ว ก็ แจกนาคไปยี่สิบเอ็ดนาคนะฮะยี่สิบเอ็ดนาคแต่ว่านั่นเล่มเล่มกลางฮะมนต์พิธี แปลเล่มกลางได้แจกนาคไปยี่สิบเล่มผมก็เลยขาดไปเล่มผมก็เลย ย้อนกลับมาเอาไปอีกประมาณเล่มเล็กประมาณสัก หกสิบกว่าเล่มนะฮะเล่มเล็กประมาณหกสิบกว่าเล่มแล้วก็เล่มใหญ่อีกห้าเล่ม นะฮะเอา เพื่อ ไปถวายพระไปถวาย เอาไป แจกกับนาคที่จะบวชในวันที่ห้านะวันในวันที่ห้า มกราคม เพราะงานเขาหมดวันที่สี่คืนวันที่สี่นะวันที่ห้าก็ตัด หวายลูกนิมิตนะฮะ ก็ ปลื้มใจ ในสิ่งที่เราทำ นะฮะ เราเอาข้าวสารอาหารแห้งไปเข้าโรงทาน ตอนเย็นไปครั้งที่สองเนี่ยที่เอาหนังสือไปเนี่ยกะว่าถ้าเจอ อาจารย์ว่าจะเอาเงินถวายท่านสักสองพันแต่ไม่เจอนะฮะก็เลยได้แต่ถวายหนังสือเดี๋ยววัน ตัดหวายก็คงจะไปเที่ยว ไปทำบุญใหม่ หรือไม่งั้นก็ปีใหม่วันปีใหม่นะฮะ หนังสือยังเหลือนะยังเหลือยังเหลืออยู่ นี่ยังเหลืออีกสองลังนี่นะเล่มเล่มกลางกับเล่มเล็ก เล่มเล็กนั้นเขียนแล้วนะเขียนชื่อแล้วแต่เล่มเล่มเล่มกลางนี่ยัง นะฮะก็ยังมี ทำมาอีกหนึ่งพันนะฮะทำมาอีกหนึ่งพันจากพยุหคีรี มาหาผมผมก็เลยให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ <laughs> พระพิฆเนศไปหนึ่งองค์นะเนื้อสำริด มาเช่ามาเจ็ดพัน รวมส่งก็เจ็ดเจ็ดพันสองหรือเจ็ดพันเจ็ดนี่แหละ คนที่มาหาผมอ่ะ ผมจะแจกของไป นะฮะจะแจกของไปบางท่านก็ได้ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเหรียญนะฮะห้อยคอของวัดจุฬามณีบ้างอะไรผมจะให้หมดอะนะใครมาหาผมผมให้นะฮะ พอให้เขาก็มาทำบุญมา ก็ ตอนนี้ก็ตีสองกว่านะฮะตีสองกว่าเดี๋ยวดูก่อน ตีสองห้าสิบนาที <laughs> ตีสองห้าสิบนาทีเมื่อวานก็หวยฮานอยนะหวยฮานอย ให้วิ่งสี่เป็นตัวเดียวให้ให้ตัวเดียวไม่ใช่ให้วิ่งนะให้ตัวเดียวไปสี่อ่านแล้วเวลาสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีเกือบสามโมงเย็นนะฮะก็เมื่อวานรวยกันคงจะเละเทะไปหมดอะผมก็ อย่างที่ผมสอนไปแหละ คือต้องเชื่อผมนะถ้าท่านรั้นถ้าท่านเดี๋ยวเดี๋ยวว่าถ้าท่านไม่เชื่อผมเนี่ยเสร็จเขาแต่ท่านเชื่อผมเมื่อวานเนี่ยพายุหาก็ได้ไปหลายตังค์ก็ได้ไปหลายตังค์วันหนึ่งพันกว่าบาทสองพันบาทก็หรูแล้วดีกว่าไป นะดีกว่าไปหิ้วปูนอะ <laughs> ดีกว่าไปตากแดดทั้งวันได้สามสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยอะไรพวกเนี้ย อันนี้ได้ทุกวันนะได้ได้ทุกวันเลย ก็ตั้งแต่มาหาผมเนี่ยนะ ตีชื่ออะไรตีใหญ่อะ <laughs> ตีใหญ่ ตั้งแต่มาหาผมนี่ มีเสียอยู่วันนึงมึง นะฮะ คือมันมาหน่อยหน่อยแรกแล้วมันก็ไม่มาอีกเลย <coughs> ก็มีเสียอยู่วันเดียวเมื่อวานก็ได้นะเมื่อวานให้สี่ไป สี่ก็ มาตั้งแต่ฮานอย <coughs> เฉพาะกิจเลยแปดสี่สอง นะฮะพอสี่ออกพอสี่ออกนี่ใครเชื่อผมได้ตังค์ ได้ได้เยอะด้วยผมบอกถ้าสี่มันออกเราเล่นเก้า สี่กับเก้าเป็นเลขตัวตายตัวแทนกัน ผมก็ใส่เก้าเข้าไป ก็ออกกำลังกายบนรูดล่างนะก็ได้มา ปลาทูมาแปดเข่งโอ้โหแปดเข่งนี่กินไปทั้งเดือน <laughs> ถ้าปลาทูจริงๆนะแต่ถ้าเป็นปลาทูเค็มนี่แปดร้อยนี่รู้เรื่องเลยนะก็ผมสั่งมามันโลละ ตกโลละร้อยอะไม่ถึงดิมันสองร้อยกว่าบาทแต่สามโลอะสามถุง สองร้อยกว่าบาทเนี่ย <laughs> ผมกินไปได้สักแปดตัวมั้ง ตัวไอ้ไอ้ถุงนึงมันมีสิบสองตัว นะฮะปลาทูปลาทูเค็มมาสงสัยมาจากแม่กลองหรือมาจากที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ละ แล้วก็ปลาหมึกสั่งมาเกือบหกโลนะฮะเกือบหกโล ก็สั่งมาไว้นะยามที่เราอดอยากขึ้นมาไม่มีอะไรก็ <laughs> ปลาทูเค็ม ทอดบีบมะนาวซอยหอมซอยพริกเข้าไป มะนาวต้องใส่เยอะๆหน่อยแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆไม่ต้องสืบฮะ นะฮะ ความอร่อยไม่ต้องสืบแน่นอน ก็ เมื่อวานให้สี่วันนี้ก็ให้อะไรอ่ะ อ๋อนี่นะ ฮานอย ฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าก็คือวันนี้แหละเพราะตอนนี้ตีสองกว่าแล้ว <laughs> ตีสามแล้ว เดี๋ยวเจ็ดนาทีตีสาม นะฮะก็ไปหาค่ากับข้าวกันสองก็หก <laughs> สองก็หกนะฮะ ก็มีสองศูนย์สองเจ็ดสองหนึ่ง สองห้าหกสองหกเจ็ดหกสามและหกศูนย์นะฮะ ปกติและ วี ไอ พี เด่นวิ่งลูดเก้ากับศูนย์นะฮะก็มีเก้าสี่เก้าหกเก้าสามเก้าสอง เห็นไหมล่ะเก้าสองลืมระบายอีกแล้ว <laughs> สงสัยจะมาสงสัยจะมานี่ ลืมระบายสีแล้วแล้วมันมันเป็นเคสเลย นะฮะมันเป็นเคสอะไรที่ผมลืมลืมแล้วมันจะมา เก้าก็มีไอ้ศูนย์ก็มีศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดและศูนย์สี่นะฮะศูนย์สี่นี่ เก้าสองกับศูนย์สี่นี่ น่าจะได้ตังค์ ตัวเดียววันพรุ่งนี้นะฮะ เอาไหมล่ะ ถ้าเอาตัวเดียวก็เอาไปเลขศูนย์ นะฮะ ศูนย์นี่ถ้าบวกกับ มีศูนย์ทั้งสิบตัวเนี่ย <laughs> แล้วบวกกันหนึ่งก็เท่าไหร่ละสิบ <laughs> หก ร้อยกว่าล้านนะ <laughs> ร้อยกว่าล้าน ก็เอาไปหาค่าปลาทูกันหาค่าปลาทูหาค่ากับข้าวกัน นะฮะผมส่งในสิ่งที่ดีๆให้ท่าน แต่ท่านบางท่านก็ไม่ไม่ยอมรับ <laughs> ไม่ยอมเอาหาที่ไม่ได้หาที่หาที่อะไรไม่ได้เบอร์มันได้ คนเรามันปรึกษากันได้อาจารย์ คุยกันได้นะฮะคุยกันได้แต่อย่าอย่าอย่าเยอะแค่นั้นแหละอย่าเยอะฮะ อย่าเยอะมากเอาแค่หอมปากหอมคอค่าปลาทูสัก สี่ห้าเข่งสิบกว่าเข่งอย่างเงี้ยได้แต่ว่าจะมา เยอะๆไม่ไหวสภาพจิตมัน <laughs> รับไม่ได้สภาพจิตมันรับไม่ได้นะฮะ ผม คือ คือไม่ชอบอะไม่ชอบที่ว่า มันพูดพูดลำบากนะแต่ว่าผมก็พูดกับ พวกพวกไปแล้วเนี่ย นะฮะพูดกับพวกพวกไปแล้วเงินท่านนะไม่ใช่เงินผมเงินผมผมไม่เป็นไร หมดแล้วหาไม่ได้นะฮะ หมดแล้วหาไม่ได้แต่ว่าถ้าจะเอา เงินท่าน มาทำบุยี่บุยำ ได้ก็ดีถ้าเสียมันก็ เสียสุขภาพจิตผม นะรายได้ไหม รายได้ไม่สำคัญ ไม่สำคัญสำหรับผมอะ เอาที่สบายใจ ตัวเดียวศูนย์นะฮะวันพรุ่งนี้เอ้ยวันนี้แหละ <laughs> แต่ตอนเย็น แล้วก็ปีใหม่เขาจะหยุดหรือเปล่าไม่รู้นะ ปีใหม่เขาจะหยุดหรือเปล่าไม่รู้ ทางไอ้ฮานอยอะ กรุงฮานอย ส่วนไอ้รัฐบาลนะฮะ รัฐบาลได้เจ็ดสามมาสามใบ ได้เจ็ดสามมาสามใบเมื่อวานได้มา คู่หนึ่งวันก่อนได้มาใบหนึ่ง มีเก้าเจ็ดสามกับหกเจ็ดสาม แล้วก็ เนี่ยเกี่ยวกับหกกับเจ็ด อันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะเนี่ยเก้าเจ็ดสามหกเจ็ดสาม ห้าเจ็ดหกหรือมันจะออกห้าเจ็ดหก <laughs> แล้วก็ สองหกสามนะฮะ สองหกสามนี่แหม เล่นแต่ข้างล่างนึงนั้นเลย <laughs> ส่วนข้างบนก็มีอยู่ใบเดียว ให้เด็กเมื่อวานให้เด็กอายุสักขวบฝ่าจับให้ ลูกเอนะเขามาช่วยขายข้าวมันไก่ที่ สี่แยก ตรงตลาดนัดเนี่ยก็ให้เด็ก ตัวเล็กบอกมาเรียกเรียกเรียกให้ตาหน่อยก็นี่มาชี้ไปที่ ศูนย์สองห้า สามห้าศูนย์ศูนย์สองห้า ถ้า ใบนี้ ตรงกับรางวัลที่หนึ่ง ก็ได้เท่าไหร่ละสามล้านเนอะ เด็กคนนี้ได้จับเงินแสน ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าออก เลขนี้นะสามห้าศูนย์ศูนย์สองห้าเนี่ย หลานคนนี้ได้จับเงินแสน ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่คือคำพูดของผม พูดแล้วทำได้เหมือนกับที่ผมเนี่ยน้องสาวพยายามอ้อนให้ไปบ้าน พี่ข้ามไปบ้านหรือเปล่าบอกไปไม่ได้ ทำไมล่ะ ก็พูดกับแม่ไปแล้วว่าจะไม่ไปเยี่ยม คำว่าไม่ไปเยี่ยม ที่นั่นก็ ไม่ไป ตลอดชีวิตก็ไม่ไปตอนนี้ก็ ตั้งแต่พศสี่สิบเอ้สี่สิบเก้า ห้าเก้าหกเก้า ปีหน้า ปีนี้ครบยี่สิบปีแล้ว เป็นตายร้ายดีก็ไม่ไป นะพูดไปแล้วต้องทำให้ได้ชาตินี้ไม่มีแล้วตรงนั้นไม่มี ส่วน แต่ก็เตรียมบ้านไว้ให้น้องแล้วนะถ้าเกิดอะไรอะไรมันมัน เกิดอะไรอะไรขึ้นมาเงี้ยก็มาอยู่กับพี่ได้มาอยู่กับพี่ได้เพราะเราเลี้ยงของเรามานะฮะน้องผมก็เลี้ยงของผมมาขี่คอผมมาตั้งแต่เด็ก ความผูกพันนั้น พูดกันง่ายๆว่ายิ่งกว่าลูกอีก น้องนะฮะยิ่งกว่าลูกอีกเพราะเราเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน ก็ปีใหม่นี้นะฮะปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะฮะช่วยก็ช่วยปกปักรักษา สมาชิก ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านนะฮะให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทุกชนิดนะฮะทุกชนิดเลยคำว่าเจ็บว่าจนคำว่าไม่มี จงอย่าได้บังเกิดแก่ท่าน นะฮะจงอย่าอย่าอย่าได้บังเกิดแก่ท่านจนสู่ท่านจะถึงพระนิพพานทุกๆท่าน ก็ขอให้มีโชคลาภตลอดปีและตลอดไป ก็คำใด ที่ให้ไปแล้วก็ขอให้สำเร็จผลด้วยเถิดสาธุ โชคดีและสวัสดีครับอ๋อดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะคลิปนี้สวัสดีครับ